โอ้ยกล้องตัดอะไรตอนนี้วะกำลังกินข้าวเลย ขออนุญาตแป๊บนะครับ ครับใน อี พี สอง นี้นะครับกับต้น แอล เอฟ ซี ชิมฟิตทัวร์จะมาคุยกันถึงเรื่องแดงเดือดในดวงใจระหว่างแฟนบอลลิเวอร์พูลกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
นึกว่าขอร้องเถอะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยต้นแอล
ต้นแอล เอฟซีชิมฟิตทัวร์นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับติดตามให้ด้วยนะครับ
เอฟซี
ปีนี้ครับแดงเดือดผ่านไปแล้วสองนัดก่อนจะเจอพิษโควิด สิบเก้า นี้ลิเวอร์พูลได้เปรียบนะครับนัดแรกเสมอที่บ้านแมนยูอย่างบุดหวิดหนึ่งประตูหนึ่งจากอดัมลานาน่าแต่นัดที่สองกลับมาชนะในบ้านนะครับด้วยสกอร์สองประตูศูนย์นะครับผู้ทำประตูก็คือเฟอร์กิลฟานได และก็ประตูปิดท้ายมาจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับปีนี้เรากุมความได้เปรียบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือด อี พี ที่สองนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง นัดที่มีความประทับใจในศึกแดงเดือดแดงเดือดคือการพบปะระหว่างสองทีมคู่อริตลอดกาลระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล เอฟ ซี ใครเป็นแฟนบอลทีมไหนเข้ามาคุยกันนะครับในหัวข้อคอมเมนต์เดี๋ยวเราคุยกัน นะครับส่วนในความประทับใจของผมผมประทับใจ แมตช์แดงเดือดแมตช์ไหนนะครับเป็นแมตช์ที่ปี สองพันหนึ่ง นะครับถ้าใครเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลจะจำได้ไหมนะครับในปี สองพันหนึ่ง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์พบกับ
หน้าตาจริงจังมากครับลูกเพ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในยุคสมัยของเชราอูริเย่นะครับซึ่งในนั้นนั้นเราจะมีนักเตะดังๆก็คือไมเคิลโอเว่นสตีเวนเจอราร์ดซึ่งเป็นดาวรุ่งเพิ่งขึ้นมานะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์พวกนั้นนะครับเจมข้างหลังก็มีพวกเจมี่กาลาเกอร์นะครับสเตฟานอองโชสผู้รักษาประตูก็เป็นอันเดอร์เวสเตเฟลนะครับในปี
่
สองพันหนึ่ง ซึ่งแมตช์ที่ผมมีความทรงจำได้นะคือเพราะเป็นแมตช์แรกที่ผมเห็นเจอราร์ดได้เล่นในลีกนะครับแล้วเจอราร์ดเป็นผู้ทำประตูขึ้นนำโดยการตะบันไกลกว่า สามสิบห้า หลายิงผ่านมือของฟาเบียบาเตสเข้าไปนะครับเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์แล้วในก่อนหมดเวลาครึ่งแรกก็เป็นล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับใช้เท้าซ้ายอันทรงพลังจับและหวดเข้าไปด้วยความรุนแรงผ่านฟาเบียงบาเตสเข้าไป ในนั้นนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สู้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลยนะครับคุมทีมโดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันลิเวอร์พูลคุมเกมได้ตลอดทั้งเกมถึงจะมีฝนตกประปรายมากเป็นบางครั้งให้สนามมีการลื่นแต่ลิเวอร์พูลครองบอลได้เกือบทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นแมตช์ที่ลิเวอร์พูลได้ควบคุมเกมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับก็เป็นแมตช์ที่มีความประทับใจและได้เห็นฟอร์มของสตีเวนเจอราร์ดไอ้หนูดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นมาจากอะคาเดมี่นะครับร่วมเล่นและสามารถยิงไกลทะลุผ่านฟาเบียบาเตสเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูนะครับผมติดตามครับผม
เจอราร์ดโก โคตรสวยไหมครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงแมตช์เหย้าไปแล้วที่ความประทับใจที่ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูศูนย์คราวนี้เรามาดูแมตช์เยือนของความประทับใจในส่วนตัวของผมเองนั้นแมตช์ประทับใจที่เป็นแมตช์เยือนที่ลิเวอร์พูลคือบุกไปชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสี่ประตูต่อหนึ่งในเมื่อปี สองพันแปด ต่อด้วยปี สองพันเก้า เป็นแมตช์ที่ราฟาเอลเบเตสคุมทีมนะครับโดยที่นักเตะดังเราสมัยนั้นก็คือเฟอร์นันโด ตอเรส สตีเวนเจอราร์ดกัปตันทีมนะครับผมแล้วโดแมตช์ไฮไลท์นั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำไปก่อนจากการยิงจุดโทษของคริสเตียโนโรนัลโดลิเวอร์พูลมาตีเสมอได้โดยจากความผิดพลาดของเนวันยาบีดิปปล่อยบอลตกพื้นทำให้เฟอร์นันโด ตอเรสเข้าฉกบอลเข้าไปยิงตีเสมอตามด้วยจุดโทษของสตีเวนเจอราร์ดก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนำ สองหนึ่ง ครึ่งหลังฟาบิโอ ออริเนโอนักเตะบราซิลนะครับผมยังจำได้ไหมปั่นฟรีคิกเสียบเข้าไปเสียบมุมเข้าไปให้นำ สามหนึ่ง ปิดท้ายด้วย
มึนไปหน่อย อันเดส
ก็กระดกบอลข้ามหัว
ดอสเซนายิงปิดท้ายครับ
ฟานเดอร์ซาเข้าไปนะครับของประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นประตูตอกย้ำชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นแมตช์เยือนที่ผมประทับใจครับผม
เฟอร์นันโด ตอเรส โก
แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะครับแมตช์เยือนหลังจากนั้นคือเป็นปีที่เราได้ลุ้นแชมป์มาตลอดนะครับแต่สุดท้ายเราก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพียงรองแชมป์นะครับเป็น
เศร้าแป๊บหนึ
เป็นสมัยที่ราฟาเอล
่ง
เบนิเตสทำทีมลิเวอร์พูลได้ดีที่สุดใกล้เคียงที่สุดก็คือได้แค่รองแชมป์ในปี สองพันเก้า นั้นนะครับหลังจากนั้นก็ยังไม่เคยใกล้เคียงกับตรงนั้นอีกเลยจนมาถึงยุคของโรเจอร์พอแบรนดอนโรเจอร์เข้ามาคุมทีมก็มีอยู่ปีหนึ่ง สองพันสิบสี่ ที่ได้ลุ้นถึงรองแชมป์นะครับแต่หลังนั้นก็ต้องรอมาถึงท่านเจอร์เกนคล็อปของเรานะครับที่ใกล้เคียงในฤดูกาลนี้แต่ก็จะต้องรอดูนะครับว่าหลังจากโควิด สิบเก้า เราจะกลับมาได้ไหมครับผมอีกสองนัดเท่านั้นครับแล้วคุณล่ะครับที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลหรือแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแมตช์แดงเดือดแมตช์ไหนเข้ามาคุยกันครับในคอมเมนต์นะครับผมแล้วเราจะได้ตอบโต้สนทนากันมาดีนะครับผมแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเรามาคุยกันนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมใครมีคอมเมนต์อะไรลงมานะครับอย่าลืมและอย่าลืมนะครับกดติดตามต้น แอล เอฟ ซี ชิมฟิตทัวร์พาไปคุยเรื่องคุยเฟื่องเรื่องฟุตบอลโดยเฉพาะกับทีมที่เรารักหงแดงลิเวอร์พูล เอฟ ซี แล้วเราจะได้มีเรื่องมาติดตามกันใน อี พี ต่อไปแล้วอย่าลืมกด
พี่จะขู่แฟนคลับเหรอครับผม
กระดิ่งกด follow กดติดตามผมด้วยนะครับต้น แอล เอฟ ซี ชิมฟิตทัวร์ครับคลิปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับหรือใครมีไอเดียเด็ดๆส่งมาเลยนะครับจากไลน์จาก Facebook เข้ามาคุยกันเลยครับผมผมจะจัดการสนทนาหัวข้อนั้นมาให้คุณในคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ อ้าวยังไม่จบนะครับ เนื่องจาก อี พี หนึ่งเรามีการลุ้นของรางวัลกันใช่ไหม ดังนั้นเมื่อมีผู้ตอบคำถามถูกต้องมีจำนวนทั้งหมดห้าคน ผมจึงได้จับฉลากมานะครับ เขาผู้นั้นผู้โชคดีก็คือคุณรณรงค์แสนนวลอยู่จังหวัดชลบุรีครับผม เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับผม เป็นรางวัลนะครับ คือตุ๊กตาโมเดลเจอร์เก้นคล็อปครับผมอย่างที่เราตกลงกันไว้ เดี๋ยวติดต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับที่ร่วมสนุกกันแล้วเจอกันใหม่นะครับ